อ้าวเด็กน้อยเล่นบึ้มบึ้มบึ้มเล่นน้ำกลนเล่นน้ำกลนกันแล้วเล่นน้ำกลนกันแล้ว พี่เจ้าดูพี่เจ้า ตรงนี้ก็สิมีเป็ดเนาะพี่น้องเนาะ เป็ดหลายอย่าง มาแล้วมาแล้วเพิ่นสิคิดว่าโอ้ยห่านตัวนี้ห่านยายห่านทั้งเป็ดทั้งห่านเลย อันนั้นเป็นเป็ด อันนี้เป็นห่าน ข่อยก็สิได้มาเบิ่งรูปแบบหลายๆอย่างว่าเฮ็ดจังไดข่อยสิเลี้ยงจังไดเป็ดข่อยห่านข่อยอีหยังข่อยก็สิ เอาไปเฮ็ดต้นแบบอยู่เมืองไทยเนาะพี่น้องเนาะอุ้ยฝั่งนู้นก็มีกระต่ายพี่เกียบ นู่นตรงนู้นมีกระต่ายด้วย ฮะไปทางนู้นเหรอ มาพี่น้องย่างต่อ นี่ทั้งเป็ดทั้งกระต่ายทั้งห่าน เดี๋ยวถ่ายรูปกันไหมล่ะเนาะพี่เจี๊ยบจ๋า นี่มาพี่น้อง ย่างไปน้ำกันมื้อนี้ special หลายอย่างอยู่เด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้ special หลายอย่างอยู่พ่อเห็ดก็บ่มีปัญญาเอาบ่มีถุงพี่น้อง บ่ได้เตรียมถุงมาพร้อมเห็ดก็เห็ดมีแต่บักใหญ่ๆเนาะพี่น้องเนาะก็เข้าไปเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะว่า ไอ อันนี้พี่เจี๊ยบพาไปใส่เข้าไปเบิ่งเด้อพี่น้อง ทางหลังข่อยเป็นหมู่บ้านเก่าของชาวสวีเดนเนาะพี่น้องเนาะ ก็สิมีหลายๆอย่าง อันนี้อันนี้คอกไก่ อันนี้พี่เจี๊ยบพามาเบิ่งคอกไก่ ทางนี้เนาะพี่น้องเนาะหม่องเพิ่นเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เพิ่นว่า อันนี้ก็เป็นเป็น นี่ ตรงนี้ก็สิเป็นคอกกระต่ายอีกเนาะพี่น้องเนาะหญ้าเอ็นยืดก็หลายหลาย อันนี้ก็คอกกระต่ายอีกคอกหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นก็สิไปว่างว่างไว้จังซี่ให้มันกินหญ้าอันนั้นก็สิคอกกระต่ายอีกคอกหนึ่ง ไปว่างให้เพิ่นกินหญ้าเนาะพี่น้องเนาะมาเฮาก็สิพาย่างไปเรื่อยๆพี่น้อง ย่างไปเบิ่งเรื่อยๆเนาะค่ะว่าเอ้ามาทางนี้ นี่ อันนี้ อันนี้เป็นหม่องไว้หญ้าให้กระต่ายให้หยังเนาะพี่น้องเนาะ นี่ นี่เขาเจ้าก็มาเบิ่งคือกันกับเฮาล่ะ ไหนพี่เจี๊ยบ อะไร อันนี้สิแม่นบ้านพักเก่าเนาะพี่น้องเนาะ บ้านเก่าที่มาพัก ไหนล่ะไก่อยู่ตรงไหน ไก่อยู่ตรงไหน นี่พี่น้อง ฝรั่งคนก็มา
เข้าไปดูกันในนั้นเข้าไปดูไป
เข้าไปดูอะไรในนั้น เข้าไปดูไก่แล้วในนั้น อันนี้เพิ่นก็เฮ็ดงานอยู่นี่เนาะพี่น้องเนาะเพิ่นก็สิย่างมาเบิ่ง เขามาเบิ่งว่ามันสิพ้อหยังแหน่พี่น้อง ข้อยก็ตื่นเต้นอู้นี่โอ๊ยโอ้ยเย้ คันอยากพอคุดอะไร อ๋ออันนี้ เฮาเขามาเบิ่งว่าสิเห็นเขาเจ้าอุ้ย นี่ว่าเยอะนี่พนอนเต็ง
Kolla
โย เบิ่งเพิ่นเฮ็ดหยังพี่น้อง เบิ่งก็สิเบิ่งใกล้ๆว่าเพิ่นเฮ็ดหยังเพิ่นสิเฮ็ดจังซี่ล่ะพี่น้อง นี่เพิ่นเฮ็ดโซ่ แถวบ้านเก่าพี่เจี๊ยบเข้ามาดู นี่น้องเขาทำโชว์ Den här sängen eller?
Ja, det är säng.
อ๋อ อันนี้อัน ที่ที่นอนเก่า
Det där är också en säng.
Den här också säng.
Ja, för små barn.
อันนี้อันที่นอนของเด็กน้อยเนาะพี่น้องค่ะสินอนเพิ่นก็สูดออกจังซี่เนาะเพิ่นก็สิสูดออกอันนั้นที่นอนผู้ใหญ่เพิ่นน่ะเพิ่นก็สิพากันนั่งเฮ็ดจังซี่อันนี้ก็คือเพิ่นเฮ็ดโชว์เนาะพี่น้องเนาะงานของเพิ่นล่ะ อันนี้โต๊ะกับข้าวอันนี้เขาก็เข้ามาเบิ่งอันนี้มันหยังนี่ Den här sovrum eller?
Ja, det är en kammare.
อ๋อ นี่พี่น้อง อันนี้หมองเอาลูกนอนกวยนอนเนาะหมองนี่ก็หมองนอน
Påminner om med, med stilen.
อ่าอันนี้มันยังหมุนรวยๆนี่
Ja.
เฮ้ยเฮ้ยเออนี่หมองนี้เฮ็ดอันเลี้ยนเฮ็ดหมอกเฮ็ดไหมแล้วพี่น้องแนวกวกไหมบ้านเพิ่นแนวกวกไหมบ้านเพิ่นนี่ นี่ โอ้ สวยงามการน้ำร้อนพี่น้อง นี่หมองนั่งประชุมกินอาหารเนาะพี่น้องเนาะหมองนั่งประชุมกินอาหารไปออกไป
เขาจะต้องมาโชว์และไอ้นั่นก็อยู่ตรงนั้น
ตอนนี้เขาก็ออกไป เออเขาเขามีหน้าที่
เขามีหน้าที่ต้องมา
หน้าที่โซ
ทำเขาก็นั่งทำให้คนดูอย่างนั้นแหละ
เฮ้ย เออ
เออว่าสมัยก่อนเขาทำยังไง
เออสมัยก่อนเขาทำยังไง อันนี้บ้านอะไรนี่ อันนี้จะเป็นเครื่องมือ เครื่องมืออุปกรณ์ของสมัยเมื่อก่อนที่ทำขนมปังอ่ะ
อืม
ดูพิมพ์ขนมเขาสวยๆทั้งนั้นเลย
อืม
พิมพ์ขนมสวยตรงนี้จะเป็นสวนดอกไม้ยายคนนั้นเขาก็ไปเขียนว่า ผักคะน้าผักอะไรอยู่ตรงไหนเนาะพี่น้องเนาะนี่สวนผักสวนหญ้าเพิ่นพี่น้องกว้างเด้ยางทั่วหมู่บ้านนี่อู้ยเบิ่งผัก ผักหอมผักหอมฝรั่งเฮ้ยพี่น้องผักหอมฝรั่งต้นบักใหญ่หนึ่งปื๊ดพี่เจี๊ยบสวนผักหอมผักกาดนี่ สวยงามพี่น้อง อันนี้ต้นกะหล่ำอันนั้นอันผู้เฮ็ดงานอยู่นี่เด้อพี่น้องพูนกะหล่ำมีแต่สวยๆเลยพี่น้องกะหล่ำสวยงามพูนทางพุ่นก็สิเป็นหมู่บ้านน้อยเนาะพี่น้องเนาะพุ่นเฮาย่างมาแต่พุ่นล่ะ
อืม
นี่เขาเจ้าก็มาเที่ยวเฮาก็สิย่างไปเบิ่งว่าข้างล่างมันมีอีหยังนี่กับพากันย่างเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ
แม่มาส่วน
อ่ะพี่เจี๊ยบอันนี้เป็นอะไร เดี๋ยวเราต้องดูฮะ
อ๋อ อันนี้ก็เป็นในที่อะไรเขาก็เดินวนไปวนมา
เออ เดินวนไปวนมา แล้วจะดูว่าตรงนี้เป็นอะไร นี่พี่น้อง ว่าหมองนี้เป็นหยังเนาะพี่น้องเนาะเขาเจ้าเอาอัน เอาอันนั้นมากั้นเลยพี่เจี๊ยบ เอามากั้น
ไม่นี่ต้องแพ้นั่นแหละ
เออ แพะแต่ไม่เห็น ไปทางไหนทีนี้
นี่ก็จะเดินไปดูข้างล่างว่ามันมีอะไร
เออ ไป เดินไปดูข้างล่าง สิพาไปเบิ่งข้างล่างเนาะพี่น้องว่าเพิ่นมีหยัง
ก็บ้านคนเหมือนกัน
กะ เออ ไปเบิ่งบ้านหลังนี้พี่น้อง นี่บ้านหลังนี้ บ้านหลังนี้สวยอยู่ บ้านเก่าเนาะพี่น้องนะกะ อันนี้อยู่ในจังหวัดเวสเตโรสเนาะพี่น้องเนาะ เวสเตโรส กะพายางไปเบิ่งเรื่อยๆพี่น้อง อันนี้ก็สิเป็นสวนผัก อันนี้ก็เป็นหมู่บ้านเพิ่นเนาะถ่ายไกลๆให้พี่น้องได้เบิ่งนำเว้าเรื่องข่อยนี่ข่อยพ้อเห็ดหลายข่อยก็อยากได้เห็ดพุ่นเด้พี่น้อง แต่ว่าข่อยบ่มีถุงยาง ไปใส่ข่อยต้องพกถุงยางบัดนี้ ข้างล่างเพิ่นมีหยังย่างไปเบิ่งนำกันพี่น้อง จะเป็นแถบหมู่บ้าน ก็ย่างลงไปเรื่อยๆ เขาเจ้าก็สิบอกว่า หม้องหันเป็นอันนั้นหม้องนี้เป็นอันนี้หม้องนี้มันสิเป็นหยังมาเบิ่ง
สำหรับที่เครื่องที่
บีโซเกตเออหม้องนี้
ที่สร้างบ้าน
อันนี้เขาเจ้ามีไม้สร้างบ้านสร้างหยังเนาะพี่น้องเนาะเขาก็ย่างลงไปเบิ่งปะ ย่างลงไปอีกสิ นี่ฝรั่งมันก็ย่างมาเบิ่ง เดี๋ยวพ้อเห็ดเด้อพ้อเห็ดข่อยก็บ่มีปัญญาเอาดอกข่อยบ่พ้อถุงพอเขาทำความสะอาดดีโพดอันนี้บ้านหลังนี้เขาเจ้าสิเอาไม้มาไว้เนาะพี่น้องเนาะ เอาไม้มาไว้ถ้า เลื่อยเฮ็ดเฮียนเฮ็ดซ่าน นี่ เอาไม้มาไว้ไม้กับค้อนบางใหญ่หนึ่งเด้อพี่น้อง นี่เลื่อยเฮ็ดเฮียนเฮ็ดซ่านเนาะ มึงเลื่อยไม้เพิ่นบัดเถาะเพิ่นว่าน่ะเนาะ พวกเจ้ามาเบิ่งบักแอปเปิลบัดนี้
นี่ก็สวนแอปเปิล สวนเขานี่
อันนี้สวนแอปเปิลเด้อพี่น้อง พาชมสวนแอปเปิลแล้ว นี่สวนแอปเปิลเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้พาแวะมาเบิ่งสวนแอปเปิลนำเนาะพี่น้องเนาะ นี่สวนแอปเปิล นี่แอปเปิลกระดกดกพี่น้อง สวนแอปเปิลของชาวสวีเดนเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวใส่เบิ่งไกลๆว่าบักแอปเปิลเพิ่น อยู่หน่วยจังไดเป็นจังไดมาจังไดเนาะพี่น้องเนาะ นี่ เพิ่นเฮ็ดสวนแอปเปิลงามงามพี่น้องเพิ่นก็บ่ทันได้สุกดอกแอปเปิลนี่หลายโพดนี่เห็นบ่ นี่ เพิ่นสิกั้นไว้เลยเด้สวนแอปเปิล นี่แอปเปิลดกดกพี่น้องพุ่น ซูมให้เบิ่งก็ได้มันเออพุ่นแอปเปิลดกพี่น้อง ดกคักดกแน่ นี่
แอปเปิลแพร่ลงตรงนั้นก็ เป็นสนามตีกอล์ฟแล้ว เขาทำงานอืมใช่ไงแพร่ลง
เป็นแพรลอนเหรอ เออ อันนี้บักแอปเปิลอันนี้บักแพรลอนเนาะพี่น้องเนาะ ทางพุ่นก็สิเป็นหมู่บ้านน้อยเนาะพี่น้องเนาะ ก็ลงมาเบิ่งทางนี้ว่าเพิ่นเป็นหยังนี่ ซูนเดียทบเป็ด เอ้ยพี่เก็บมีอะไรดีๆมาดูนี่ นี่ อันนี้หมู่บ้านอันนี้เนาะพี่น้อง นี่ทางขึ้นหมู่บ้านเจ้าเบิงเจ้าเบิงข่อยสิซูมให้เบิงเทละขันเทละขันเนาะพี่น้องนี่ทางขึ้นไปหมู่บ้านอีก อันนี้ซ้ำหมู่บ้านหนึ่งนะพี่พี่น้องเพิ่นเห็นหมู่บ้านเก่า
อืม
เดี๋ยวไปถ่ายแอปเปิลเพิ่นเบิ่งกับพี่เจี๊ยบดูข้างล่างเนี่ยสวยไหม
อืม
นี่ข่อยสิพาพวกเจ้าปีนมาเบิ่งแอปเปิลใกล้ๆเนาะพี่น้องเนาะนี่แอปเปิลน้อย นี่เพิ่นบ่ทันได้ใหญ่เนาะพี่น้องเนาะแอปเปิลกระดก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 พี่น้อง นี่แอปเปิลดกดกอีหลีดกสุงา นี่เห็นบ่ดกสุงาดกอีหลีพูนทางพูนก็สิเป็นหมู่บ้าน ทางพี่ก็สิเป็นจังซี่ล่ะพี่น้องเบิ่งซอยกันงามอีหลี
ขึ้นไปดูก็ได้
ฮะ
เออ
ไม่ว่าจะเดินไปดูแพะก่อน ใกล้ถึงเวลายัง
เดี๋ยว
เดี๋ยวยังจะพาเดินไปหมู่บ้านนี้ก่อน แล้วเราขึ้นไปทางนั้น
อืม
อันนี้พามาเบิ่งแพะเบิ่งแกะเบิ่งสวนแอปเปิลสวนบักแพร่ร่อนเนาะพี่น้อง
อีกชั่วโมงหนึ่ง
อ๋อได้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  นี่บักแพร่ร่อน นี่แพร่ร่อนก็ดกดกพี่น้องดกคักดกแน่บักแพร่ร่อน นี่เอามาจังสิผู้ใดมืนนี่ ผู้ใดมืนนี่ <laughs> มันเป็นข่อยเนาะพี่น้องเนาะนี่แอปเปิลนี่นี่แอปเปิลพี่น้องถ่ายไกลๆให้เบิ่งเลยสวนแอปเปิลเนาะนี่ อันนี้ก็สวนผัก อันนี้เอาไปต้มสมปลาแซ่บแซ่บเลยนี่แซ่บอีหลีเลยนี่
สมัยก่อนคนเขาอยู่ทุกที่เลย แล้วก็เป็นพวก family แบบเป็นหมู่บ้านเขาไง
เออ คนอยู่ทุกทีเลยพี่น้องตะกี้นะ
แล้วก็อยู่หมู่บ้านเขา
สมัยก่อน อืมเมืองบอกแพร่ร่อนบัดนี้โดกคักโดกแน่บางหันสวนแอปเปิลแพร่ร่อน ทางพุ่นก็สิเป็นทางด่วนหม่องหันคนโดดตึกตายดีดีโดดสะพาน
อืม
อันนี้เขาเรียกแกะหรือแพะ
แพะ
อันนี้แพะเหรอ
อืมเขายาวเขาเรียกแพะ
อันนี้แพะเขายาวเหรอ
แกะ
นี่ อุ้ย แพะหรือแกะวะ นี่พวกเจ้าว่าแพะหรือแกะพี่น้อง อืมนี่เบิ่งน้ำกัน ทางพุ่นสิเป็นสนามกอล์ฟเนาะพี่น้องเนาะ ทางพุ่นสิเป็นสนามกอล์ฟ อันนี้เขาเขาเจ้าเอาอัน เอาคือไฟฟ้านะ เฮ้ย เอาคือไฟฟ้ามาบ่ให้เพิ่นไปใส่ เพิ่นนั่นนี่กับมันดาดตึ๊บเลยพี่น้องนี่เพิ่นพี่น้อง
ใกล้ๆก็ได้
สวยงามฮะ
ใกล้
อืมเอ้ยอย่าไปกินลูกอย่าไปกินกินไม่ได้ กินไม่ได้ค่ะ อย่าไปกินลูกอย่าไปกินทางผุดสิเป็นสนามกอล์ฟทางผุดก็สิเป็นสนามม้าเราเดินไปนี่ได้ไหม
ๆไหน
นี่
แฉะหรือเปล่า
ฮะ
แฉะหรือเปล่า
ไม่แฉะก็รอยคนเดินอยู่ นี่พี่น้อง พายางมาเที่ยว
ทำงานตีกอล์ฟ
อืออันพุ่นก็สิแอบเบิ่งผู้ชายตีกอล์ฟนำพี่น้องพูนผู้ชายเขาตีกอล์ฟอยู่ฝั่งพุ่น
ในส่วนมากพวกทำงานเขาจะวิ่งรถเขาไม่เดินหรอก เขาจะวิ่งรถเอาหญ้าไปให้ม้านู่นก็ตีกอล์ฟ
ใช่ไหม เอองั้นเราก็ไม่ต้องไป
ก็จะได้ฝั่งเดียว
ฮะ อันนี้อันหมู่บ้านสตูกาน้อยเพิ่นเด้อพี่น้องหมู่บ้านน้อยๆ ที่ว่าบ้านพักพักร้อนเพิ่นเนาะ เออ พักร้อน
มันจะเป็นคลองนะตรงนั้นน่ะ
ใช่ อันนี้เป็นพักร้อนเพิ่นพี่น้อง
ต้องเดินข้ามสะพาน
ยายเจี๊ยบแล้วว่าเรามาตกปลาบ่อย
แต่ตรงนี้ไม่ตกแล้ว
มั่งโอ้ยกินน้ำ ให้ถ่ายหน่อยนะคะเออเพิ่นกินน้ำพี่น้อง กินน้ำโอ้ยอร่อยไหมคะ อร่อยไหม ของพนักงานเพิ่นก็เอาเพิ่นก็เอาหมามาไว้สิเนาะพี่น้องเพิ่นก็เฮ็ดบ่ให้หมาออก จังซี่ ทางนั้นก็สิเป็นหมู่บ้าน หมู่บ้านเล็กๆนี่หมู่บ้านน้อยเนาะพี่น้องเนาะ ทางนั้นก็สิเป็นหมา เป็นหมู่บ้านน้อย พูนคนเขาเข้าไปเบิ่งอยู่ นี่ฮารอนถ่ายใกล้ๆให้ดู ดอกไม้สวยๆพี่น้องดอกไม้สวยงาม ดอกไม้สวยงาม อันนี้เขาเจ้าสิย่างไปเบิ่งหมู่บ้านหมู่บ้านน้อยเนาะพี่น้องเนาะ ไปทางไหน ไปเดิน อันนี้เขาเจ้าไปเบิ่งหมู่บ้านน้อยพี่น้อง หมู่บ้านเล็ก นี่พี่น้อง ผักปกแปบ
มีหลายคนไม่ได้มีแค่นี้
นี่มีหลายจุดด้วยพี่น้อง เขาก็สิพากันไปเบิ่งหมู่บ้านน้อยเนาะ นี่พวกนี้ เขาเจ้ากับเขาไปเบิ่งคือกัน เขาเจ้าเขาไปเบิ่งคือกัน
เขาปลูกข้าว
ฮะอุ้ย อ๋อนี่เขาปลูกข้าวฟ่าง เดี๋ยวพี่เจี๊ยบ พาไปเบิ่งหม่องเขาเจ้าปลูกข้าวเนาะพี่น้องเนาะ
ก็ขนมปัง
เออที่เฮ็ดขนมปังนี่ นี่ นี่เขาเจ้าปลูกข้าว ปลูกที่เฮ็ดขนมปังนะพี่น้อง คันบ้านเฮาก็สิแม่นอัน ให้กระต่ายกินนั่นล่ะ นี่ มาย่างต่อพี่น้องพาย่างอ้อมมา นั่นล่ะพี่น้องพามาเบิ่งหลายๆหม่องหลายๆมุม ว่าหมู่บ้านเก่าเพิ่นเป็นจั่งใด พวกเจ้าเห็นทางหลังข่อยบ่ พุ่นเขาเจ้ายังย่างลงไปเบิ่งเรื่อยๆเด้อพุ่น เขาเจ้าย่างลงไปเบิ่งเรื่อยๆหมู่บ้านใหญ่ๆพี่น้อง แต่ว่ามื้อนี้ คนมาเบิ่งกระต่ายหลายๆ ไปเดินเหนื่อยแล้วเหรอ ไปเดิน อันนี้บ้านกระต่าย จะเป็นหมู่บ้านกระต่ายจังซี่ล่ะพี่น้อง ข่อยก็ย้านได้ไปเฮ็ดเรือนกระต่ายข่อยจังซี่อยู่ ข่อยสิถ่ายแบบไว้อยู่ เพิ่นอยากกินข้าวเพิ่นก็สิเข้าไปกินเนาะพี่น้องเนาะ เออดูกระต่ายมันกินเด้อ นั่งก่อนพี่เจ้า กระต่ายเพิ่นกินหญ้า เออเพิ่นเอา เอาขี้กระต่ายไปถิ่มโอ้เพิ่นหูจักขี้ เพิ่นเพิ่น ทำความสะอาดขี้กระต่าย อืมเพิ่นอยากเข้าไปเบิ่งกระต่าย เอ้ยนั่งกินมุยๆอยู่ลูก
Du, nu får du få mata den.
นั่งกินงับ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 อยู่ ทางพุ่นเอาเอากระต่ายหน่อยพี่เจ้ามาดูเขาเอากระต่ายน้อยออกมา พุ่นนั่งก็จอยอยู่
Jag kan se om jag kan fånga en.
เห็นว่าพุ่นนั่งก็จอยอยู่ ทางพุ่นเพิ่นก็สิเอากระต่ายน้อยออกมาให้คนเบิ่ง พุ่น กระต่ายน้อยก็สิอยู่ส่วนกระต่ายน้อยจังซั่นพี่น้อง เออเข้าท่านั่นออกมาอีกแล้ว นั่นออกมาอีกแล้ว เอ้ยออกมาคนย่านได้อบัดนี้ คนย่านฮะเห็นว่า คนไปต่อยกระต่ายให้มันแล่นฮะ คนไปเฮ็ดให้ คนนักท่องเที่ยวมาเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ นักท่องเที่ยวเขามาเบิ่ง เออนั่นเห็นว่า คนก็มาเบิ่งหลายหลายพี่น้อง คนก็มาเบิ่งหลายหลาย โอ้ยโอ้ยเบิ่งนั่นเพิ่นยืนเธอเลยอยู่พี่น้อง ข่อยเว้าภาษาไทยเพิ่นก็มาเบิ่งข่อยนี่ล่ะ อืม คนเบิ่งหลายหลายพี่น้อง พุ่น กระต่ายน้อย เพิ่นเพิ่นไปเอากระต่ายออกมา อันนี้เพิ่นออกมาหากินหานอนหาเล่นเนาะพี่น้อง ไปเรา คนมาเบิ่งก็หลายหลายยังสวยมากคนแห่งหลายพี่น้อง เออต้องมีคนมาทำงาน เขามุงดูอะไรกันเอ่ยเนาะพี่น้องเนาะ คุณพวกนั้นก็ไปนั่งฟีบจ้า เออเป็ดกับพ่อเป็ด เป็ดก็ย่างชุ่มฉุยชุ่มชุยชุ่มฉุยชุ่มชุยอยู่มาลูกมาโชว์หน่อยโชว์หน่อยลูกโชว์หน่อยโอ้ยเล่นน้ำ โชว์หน่อยลูกโชว์หน่อย ลอยน้ำแปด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 พุ่นนะ พุ่นห่านกับพ่อห่านนะพี่น้อง ของแท้ได้นะว่าเป็นของปลอมได้นางอยู่นะ พุ่น คนก็มาเบิ่งหลายหลาย ไปพี่น้อง เอาเอาเอาเด็กน้อยเล่นบึ้มบึ้มบึ้มเล่นน้ำกลนเล่นน้ำกลนกันแล้วเล่นน้ำกลนกันแล้ว <laughs> พี่เจ้าดูพี่เจ้า <laughs> เล่นน้ำกลนก่อยนะพี่น้อง เออ มันวิ่งตามก่อย เด็กน้อยเล่นน้ำกลนฮะ
ถืออะไรก็เลยวิ่ง
เออวิ่งตามใหญ่เลย วานบีมูเซียมนะพี่น้อง ไป โอ้ย
อันนี้ก็เป็นชอสเกิล
เออ
ถ้าเออถ้าเขาเขาบอกหมู่บ้านเขาต้องมีทุกอย่างไง
เออหมู่บ้านมีทุกอย่าง
อืม
บ้านแพะบ้านแกะ อันนี้ก็บ้านแพะ แพะเล็กนะนี่
อืม
อันนี้แพะเล็กพี่น้องเห็นปะ อันนี้ตัวหน่อยเพิ่น ตัวหน่อยเพิ่นได้นี่ นี่ เห็นปะบ้านแพะ ผ้ายางออกแล้วพี่น้อง เมื่อยแล้วเดี๋ยวมือรุ่นสิพาไปเที่ยวไหมพี่น้อง สิพาไปเที่ยว หลายหลายอย่างเยอะ มีที่เที่ยวเยอะแยะปะ เดินออกก่อน
พวกนี้บางทีเขามานั่งที่เขาด้วยไง
เออมันก็อากาศดีน่ะ
อยาก
นั่นละพี่น้อง ผ้ายาง ผู้ยางน้ำกับเมื่อยเหรอไอ้ตรงนี้เป็นเรียกเหรอไปดูสิ มันเป็นอะไรเราลงไปทางนี้ได้นั่นเนี่ย เออ พามายางเบิงพี่น้อง หมู่บ้านเก่าเพิ่นก็สิเห็นฟาร์มไก่ฟาร์มเป็ดฟาร์มกระต่ายฟาร์ม หลายๆอย่างพี่น้องมีฮอดเห็ดข่อยบ่มีถุงสิใส่ข่อยบ่กล้าขอเขาพร้อม เขาสิว่าอีนี่อีลาวว้าวมา ไปซักผ้าให้เขาเบิ่งพร้อม เออ โอ้ย förlåt แม่
ที่ก่อนนะ
เออ พี่เจ๊มันออกนี่ได้ไหม ได้สิ ได้สิหมองนี่หมองนั่งเล่นหยังพี่น้อง มียายนั่นก็ย่างบึ้มบึ้มบึ้มโอ้ยอันนี้ก็เป็นสวนผักเพิ่น มียายนั่นแล้วเก่งนะพวกเจ้าเบิ่งเด้อแข็งแรงเลยเพิ่น
อันนี้ไงไอ้นี่ไงที่เขามี
Folkspela. เออ
โชว์มีอะไรไง โชว์กับภาค คือเวลาเขาเล่นดนตรีเล่นอะไรก็ให้คน
เออ เออ Folkspela เออ ตรงนี้เขามี เวลาเขามีไอ้เพิ่นเล่นหยังก็สิเสียเงินนะพี่น้องหม้องนี้ นี่ ล่ะพี่น้องพามาเที่ยวแล้วก็สิพาพี่เจี๊ยบไปหาหมอเนาะพี่น้องเนาะ มีหยังก็สิถ่ายให้เบิ่งเด้อพี่น้อง เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ